เปิดที่ไหนดีเย่หลาน
เย่หลานเย่หลานไปเปิดร้านน้ำชาเย่หลานนั่งอยู่ตรงนี้ในเกมในเว็บอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เท่าไหร่สี่ครั้งก่อน
ฮะ ตอนนี้ 64
เอาหกครั้งก่อน
64 ก็คือเอาโยนไป10แล้วแหละ
โยน10เลยเหรอโยนแค่หกก่อนไหม
โยน10 ไปเลย10ไปเลยเฮ้
ทอง
มาแล้ว
วายนั่นไง
มาแล้ว
คิดว่าจะเกินหกไหมหนึ่ง
65 66 73โอ้โหอันสุดท้ายเลยเหรอ
ลึกอยู่นะ
ป้าบเข้าไป
เอื้อ
ผมอยากจะ follow up อีกนิดหน่อยป่ะ
อันนะชายดูไอ้เนี่ยไอ้ BP ชายมันไปเท่าไหร่แล้ว
เหลืออีก รู้เหลืออีกตั้ง40กว่าครั้งลุง
เอ้ย39
เออ39 อ่ะ
40 กว่าตรงไหนล่ะ
ไปนะ
ติ้งพอดี อุ้ย
ข้ามเพราะเราจะหมุนอีกที บาบรา
น้องบาส
โอ้ยังได้อยู่
เฮ้ยน้องบาสยังไม่เต็มอีก
เออไอดีนี้ยังซีไม่ครบ
ขอน้องบาสอีกตัว
เฮ้ยอีกหนึ่ง
<giggles>
ไป เฮ้ย
เฮ้ย
ลุง
<laughs> โอ้ย <chuckles>
โว้
คุณดีเลก
โอ้ว่ะ follow up ว่ะ โอ้ยดีเล็ก C2 ว่ะ follow up ที่เท่าไหร่เนี่ย12ว่ะคันที่12
เอาอยู่เว้ย
E เนี่ย question mark จำไม่ได้แต่ว่าอันเนี้ย9 P 3 4 8ลองอีกสักนิดนึงไหมอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยแต่แต้มมันเหลือบานเลยไงมันก็แบบว่าเอาอีกสักทีนึงพอละรอบนี้พอละพอแบบพอจริงๆพอ
เดี๋ยวก็ไปแตกกับ แล้วก็ทองแตกการันตี
ไม่ต้องแล้วไม่ออกโอเคพอละ
ไม่แตกละ
E 2ครั้ง19 P 3 4 8จะกดทีละหนึ่งเลยแหละให้มันออกตาม VP พออีก9ครั้งโอ้ยน10ไปแหละ นะ
เอางั้นเหรอ
เออ ไป เราก็เลิกละไม่หมุนแล้วตัวนี้
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ย
เฮ้ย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 3โว้ย
อะไรของเขาวะ
ขอบคุณมากลงที่แนะนำให้ทำที่ลงน้ำชา <laughs>